มื้อนี้พามานอนทุ่งนา โอ้ ประตูเปิดต้อนรับเลยครับผม บรรยากาศสวยๆ มาดูที่พักครับผม ขออนุญาตลงคลิปยาวนะครับผม บรรยากาศทุ่งนา ครับผม นอนฟังเสียงเขียดเสียงนกเหรอครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับผม ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างบนเด้อครับผม บรรยากาศข้างบน วิวบรรยากาศครับผม อันนี้เป็นระเบียงนั่งข้างบน ดูบรรยากาศครับผม ขึ้นมาชั้นสอง โอ้ บรรยากาศเขางามงามครับพี่น้อง อันนี้พระอาทิตย์ตกดิน เล็กน้อยพุ่นละครับผม สระว่ายน้ำ เอาบรรยากาศแบ่งปันส่ำนี้ก่อนครับผม บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกำลังสิตกดินสวยๆครับ